ข้อที่หนึ่งโจทย์ได้ถามว่าการให้ยืมเงินหมายถึงข้อใด เรามาดูก่อนนะคะ การให้ยืมเงิน การให้ยืมเงินนั้น ได้ให้มีความหมายว่าการให้เงิน เอาเรามาดูก่อนนะคะ ในช้อยก่อนนะคะ ข้อกอไก่ การให้เงินโดยคาดหวังให้มีการจ่ายคืน ขอไข่ การให้เงินโดยไม่ได้หวังผลตอบแทน คอควาย การให้เงินโดยไม่ต้องจ่ายคืน งองู ถูกทุกข้อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูโจทย์ก่อนนะคะ เราก็มาดูความหมายของการให้ยืมเงินก่อน ความหมายของการให้ยืมเงินก็คือ การให้เงินโดยคาดหวังให้มีการจ่ายคืนภายในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ส่วนการให้เงินโดยไม่ได้หวังผลตอบแทนในข้อสองนี้ น่าจะเป็นการเงินการให้เงินในการทำบุญทำกุศลให้เหมือนข้อคอควายคือการให้เงินโดยไม่ต้องจ่ายคืน เพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นะคะ คือการให้เงินโดยคาดหวังให้มีการจ่ายคืนค่ะ